ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอละครเรื่องการปล้นทรัพย์ค่ะ สมาชิกมีดังนี้ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์สาสุขเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ
ดิฉันเด็กนางสาวอินทยาศรีสวยการเลขที่ยี่สิบเจ็ด
ดิฉันนางสาวชลดาสว่างศรีเลขที่ สิบสี่ ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐพรพุชหาเลขที่ยี่สิบห้า
ผมณัฐดนัย พิทยากุลเลขที่เก้าครับ
นางสาวสิริธานเท้าแป้งเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ
ดิฉันสุภธร พรหมใจเลขที่สิบเก้าค่ะ
นางสาววนิสาพุ่มโพเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ประจำที่ครับ
ไอเทมเพียบเลยเนี่ย
เฮ้ยเองพาข้าไปขายควายหน่อยดิ มีเยอะขนาดนี้ยังจะขายอีกเหรอ ก็ใช่ไง ทำไมขายเยอะจังผู้ชาย เหรียญทองด้วย ถูกต้อง ไปไป
ทั้งสองคนและควายอีกหนึ่ง เดินทางไปยังตลาดไปซื้อกับพ่อค้าซื้อควายทั้งหมดกำลังตกลงราคากัน ก็ได้มีกลุ่มโจรผ่านมาแถวนั้น
เฮ้ยเฮ้ยมีสาวๆสวยๆด้วยว่ะแล้วรวยด้วยจับเป็นเมียก็คงดี
นะพูดปล้นใครดีวะ
ปล้นควายมั้ง ถามได้
เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว จึงรอให้พวกสาวๆเดินพ้นจากบ้านพ่อค้าไปแล้วจึงเข้าไปปล้น
ขายควายได้เงินเยอะเนาะวันหลังมาขายเองดีกว่า แน่นอน
ทั้งสองเดินคุยกันมาจู่ๆก็มีโจรสามคนเดินเข้ามาในมือมีปืน
เฮ้ยเอาตังค์มา เฮ้ย
ทั้งทั้งหมดยื้อแย่งกันอยู่ตั้งนานจนมีเสียงปืนดังขึ้น ผลสุดท้ายแล้วโจรก็ได้ทำปืนลั่นใส่ตัวเองตาย ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ